สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้บ้างนะคะ มีกองไพ่ให้เลือกสามกองค่ะ เลือกจากรูปภาพหน้าไพ่นะคะ นี่กองแรกค่ะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ กองที่หนึ่งรูปนี้ กองที่สอง กองที่สาม เลือกเลือกรูปภาพที่คุณดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ เลือกกันได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ การให้อภัยค่ะ กองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ มีข่าวการโจมตีคุณนะคะ ทางออนไลน์นะคะ คือคุณน่ะอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับใครนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณก็เลยงงๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่า ขอให้คุณนะคะ มีความหวังและศรัทธาว่าคุณจะได้รับความรักนะคะ จากได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ และคุณจะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้นะคะ ดูไพ่ความสำเร็จนะคะ ขึ้นประกบคู่ทั้งขนาบข้างทั้งสองด้านของความยุติธรรมเลยนะคะ และนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคำแนะนำอื่นๆของไพ่สำรับอื่นๆนะคะ อันนี้พอดีว่าสำรับนี้หล่นมาทีเดียวพร้อมกันสามใบก็เลยต้องเอานะคะ มีอะไรบ้าง พลังแห่งการบำบัด ด้วยพลังแห่งความสำเร็จอ่าด้วยพลังแห่งความรักนะคะ ที่มีอยู่ในจิตใจของคุณ จะทำให้คุณมีสุขภาพดีและสามารถบำบัดรักษาตนเองได้ การเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการเริ่มต้นใหม่ เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ กับผู้หญิงที่เป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวของคุณ คุณจะได้พบเพื่อนที่เป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณเมื่อคุณเดินกลับมาสู่ภายในหัวใจของตัวเอง แล้วก็มีพรจากเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับทุกชิ้นถูกสร้างอย่างวิจิตรบรรจง ออกแบบด้วยความรักโดยผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์และต้องการให้ผู้สวมใส่สวยงาม เครื่องประดับแต่ละแต่ละชิ้นจึงมีพลังรักอยู่ในนั้นทุกชิ้นงาน เพื่อเพิ่มความสุขให้กับพวกเราเมื่อพวกเมื่อเราสัมผัสเครื่องประดับนั้นเราสัมผัสได้ถึงความรักที่ถูกส่งต่อมาทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่สวมใส่ เครื่องประดับกายส่งรักมาประดับใจ และการให้อภัยนะคะ หากเหตุการณ์ที่คุณเคยทำในอดีตทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลา นี่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะให้อภัยตัวเอง ยอมรับว่าในตอนนั้นคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร มีเพียงตอนนี้เท่านั้นที่คุณควรให้อภัยตัวเอง จากนั้นคุณถึงจะให้อภัยคนอื่นได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไพ่ กองจักรวาลนะคะ กองนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณเพิ่งจะจบความสัมพันธ์กับใครบางคนลงไปนะคะ คุณกำลังมองหาคู่เดทคนต่อไปอยู่นะคะ ไพ่นะคะ อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณนะคะ ปรับสมดุลทางอารมณ์ ปรับสมดุลในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ หรือมุ่งมั่นในการจีบ หรือหึงหวงมากจนเกินไปนะคะ ขอให้คุณนะคะทำตามเสียงเซนส์ภายในจิตใจของตัวเองนะคะ ใช้เสียงเซนส์ภายในจิตใจของตัวเองนะคะ นำทางแสดงความรักความเมตตานะคะ อย่างผู้ที่มีวุฒิภาวะนะคะ และปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับคำแนะนำของไพ่สำรับอื่นๆนะคะ พอดีว่าสำรับนี้เนี่ยหล่นมาพร้อมกันสามใบ ก็เลยต้องเอานะคะ มีพรจากสายรุ้ง พรจากดอกต้อยติ่ง พรจากขุนเขานะคะ พรจากสายรุ้งค่ะ สายรุ้งคือความรักที่โอบกอดเราในวันเหงาๆที่ได้มองดูท้องฟ้า เหมือนกับจะบอกเราว่าชีวิตย่อมมีวันที่ได้เริ่มต้นใหม่และสดใสเสมอ สายรุ้งเริ่มต้นจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ดุจดั่งสะพานข้ามท้องฟ้า ในวันที่แสงมากระทบกับละอองฝน แสงแห่งรุ้งงดงามปรากฏให้เราเห็นมอบพรเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้ง พรจากดอกต้อยติ่งค่ะ ดอกต้อยติ่งน้อยสีน้อยสีม่วง เยอะแยะมากมายที่ขึ้นเต็มลานดินข้างบ้าน ดอกน้อยๆสีม่วงเบิกบานรับสายลมและแสงแดดทั้งวัน ไม่ว่าลมจะแรงแดดจะร้อนเพียงใด ต้อยติ่งน้อยก็ยังเบิกบานและกระจายเมล็ดพันธุ์ต่อไปไม่สิ้นสุด มาเชื่อมต่อกับต้อยติ่งและกระจายความรักฝากไปกับเมล็ดที่พร้อมดีดความรักนั้นออกไปในโลกกว้าง พรจากขุนเขาค่ะ ไปปล่อยพลังลบรับพลังบวกจากขุนเขาที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณกันเถอะ ภูเขาเต็มไปด้วยความรักจากต้นไม้ใบไม้ดอกไม้สรรพสัตว์ ก้อนหินดินทรายเมื่อภูเขาโอบกอดหัวใจของคุณ พลังแห่งความมีชีวิตชีวานั้นได้เอิบอาบไปทั่วทุกเซลล์ทุกอวัยวะ ทั่วร่างของคุณเท่านี้คุณก็ได้รับการเชื่อมต่อและรับพรจากภูเขาแล้ว คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไป การให้และการรับค่ะ ความรักและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จึงเกิดการให้และการรับอย่างสมดุล สิ่งที่คุณให้ใครไปย่อมได้รับผลตอบแทนกลับมา เล่นและหัวเราะ เทพแห่งความโชคดีจะสถิตอยู่กับคุณเมื่อคุณมีหัวใจที่เป็นเด็กน้อย และร่าเริงแจ่มใส ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะโชคดีเสมอ ต่อไปไพ่ใบนี้นะคะ จักรวาลค่ะ ทันทีที่คุณก้าวออกมาจากบ้าน คุณก็ได้เข้าไปอยู่ในจักรวาลแล้ว ทุกสรรพชีวิต ทุกสรรพสิ่ง ต่างก็อยู่ในจักรวาล เราเชื่อมต่อกับท้องฟ้าดวงดาวดวงจันทร์และทุกสรรพชีวิตแล้ว เพียงแต่เราไม่เคยมีเวลาที่จะได้สังเกตเห็น ลองออกมาดูท้องฟ้าที่สว่าง ที่สดใส สว่างและพรั่งพราว เพื่อรับพลังรักจากจักรวาล และทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไพ่ให้และรับนะคะ กองนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ต้องจบลงไปอย่างฉับพลันนะคะ ตัดจบลงไปอย่างฉับพลัน เหลือไว้เพียงภาพความทรงจำนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณนะคะ ให้ปรับสมดุลทางอารมณ์นะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ ให้หันหน้าไปมุ่งมั่นทำงานนะคะ โดยทำตามเสียงเซนส์ภายในจิตใจของคุณนะคะ แล้วความมั่งคั่งนะคะ และความสำเร็จคุณจะสร้างมันได้อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคำแนะนำของไพ่สำหรับอื่นๆนะคะ มีพรจากดวงดาวนะคะ ในยามค่ำคืนอันมืดมิดออกมาเชื่อมพลังกับดวงดาวนับล้าน อธิษฐานและขอบคุณส่งความปรารถนาดีไปยังดวงดาวที่ห่างไกล ให้เราอยู่เป็นเพื่อนกันในจักรวาลนี้ด้วยความสุขใจ ดวงดาวไม่ได้ลอยอยู่นิ่งๆ คุณมองเห็นการเคลื่อนไหวไปมาของดวงดาว ที่ตอบรับพลังรักจากคุณ และมีดาวอีกเป็นล้านดวงที่ส่งรักถึงคุณ แค่คุณมองดูดาว คุณก็สุขใจแล้ว การเดินทาง ปรับเส้นทางการเดินทาง แห่งชีวิตให้สมดุลทั้งทางโลกและจิตวิญญาณ ความอดทนและไว้วางใจจะพาคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ การให้และรับนะคะ สิ่งใดที่คุณส่งออกไปจากใจ สิ่งนั้นย่อมย้อนกลับมาหาคุณเสมอ จักรวาลเคลื่อนไหวเป็นวงจร ดุจการหายใจของคุณ ที่มีทั้งหายใจเข้าและหายใจออก เพื่อให้คุณรักษาความสมดุลของร่างกาย เมื่อคุณเป็นผู้ให้คุณรู้สึกสุขใจ เมื่อคุณเป็นผู้รับ คุณรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจทุกสิ่งเป็นเช่นนี้ เพื่อความสมดุลในชีวิตและจิตใจของคุณ และทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ